ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม สภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ฝนฟ้าอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับ สีแดงไม่มีครับผมวันนี้ มีแต่พื้นที่ที่ที่แทนค่าด้วยสีเหลือง พื้นที่เสี่ยงภัยวันนี้มีแต่พื้นที่ที่แทนค่าด้วยสีเหลืองนะครับผม หมายถึงบริเวณที่มีพื้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักคือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก กำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท จังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นครปฐม จังหวัดนนทบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด ส่วนทางภาคอีสานนั้นได้แก่จังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับทางภาคใต้พื้นที่บริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดกระบี่ นครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง พัทลุง สงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่า มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและอ่าวไทย ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนัก บางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับ สำหรับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อน ทำให้ทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก และจังหวัดกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับ วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราเลื่อน มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ สำหรับทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้กันครับผม ภาคกลางวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ ฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าวันนี้จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครได้มีการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าไว้ว่าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กันยายน กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส นะครับ ส่วนวัน จันทร์ที่ สามสิบ และวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส นะครับผม ส่วนวันพุธที่ สอง ตุลาคม และวันพฤหัสที่ สาม ตุลาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก สามสิบหก องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยเริ่มตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันเสาร์ ถึงวันเสาร์ ยี่สิบแปด กันยายน ในเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ โดยมีการคาดการณ์ว่า กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนตกปานกลางอยู่ในบริเวณเขตพระนคร เขตดุสิต หนองจอก บางรัก บางเขน ปทุมวัน ป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตมีนบุรี ลาดกระบัง ยานนาวา สัมพันธวงศ์ ธนบุรี บางกอกใหญ่ เขตคลองสาน เขตตลิ่งชัน เขตบางกอกน้อย บางขุนเทียน เขตภาษีเจริญ ราชบูรณะ บางพลัด สาทร บางซื่อ จตุจักร เขตบางคอแหลม เขตประเวศ จอมทอง ดอนเมือง ลาดพร้าว เขตบางแค เขตหลักสี่ เขตสายไหม สะพานสูง ทวีวัฒนา ทุ่งครุ เขตบางบอนนะครับผม เรามาวิเคราะห์โมเดลฝนกันเล็กน้อยครับผมวันนี้โดยโดยเฉพาะช่วงเช้าเป็นต้นมาจนถึงคาดการณ์ว่าช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาประเทศไทยและสปป.ลาวก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากนะครับผม บางพื้นที่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยครับ กลุ่มเมฆฝนหรือกลุ่มฝนจะเริ่มเข้ามาสะสมในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ ซึ่งบางบางพื้นที่ของประเทศไทยอาจจะมีลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม และกลุ่มเมฆฝนและฝนคาดการคาดการณ์ว่าจะตกอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด นาฬิกานะครับสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาววันนี้ โดยส่วนใหญ่พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกโดยเฉพาะทางภาคใต้เกือบทุกจังหวัดจะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับส่วนจังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกค่อนข้างหนักได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา จังหวัดสตูล และจังหวัดตรังครับผม ส่วนทางภาคกลางนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยแต่จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับ เช่นแถวจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดราชบุรีครับผม ถ้าต่ำลงมาทางกรุงเทพมหานครในช่วงเวลา สิบสี่ถึงสิบหก นาฬิกาพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะปานกลางนะครับ เข้าปกคลุมอยู่ครับผม คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงเวลา สิบสี่ถึงสิบหก นาฬิกา ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น มีกลุ่มเมฆฝนกระจายตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ ส่วนใหญ่ปานกลางจะอยู่แถวทางจังหวัดตราด จันทบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีครับผม โดยภาพรวมภาคตะวันออกจะมีฝนอยู่ในช่วงเวลา สิบสี่ ในช่วงเวลา สิบสี่ถึงสิบแปด นาฬิกานะครับ ส่วนทางภาคเหนือนั้น วันนี้ภาคเหนือตอนล่างก็มีกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับผม จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยจนถึงปานกลาง และปกคลุมทั่วอยู่ทางภาคเหนือตอนบนนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับสำหรับภาคเหนือวันนี้ แต่ก็จะมีตกอยู่บ้าง คาดการณ์ว่าจะตกอยู่แถวทางตอนกลางอยู่แถวทางจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง จังหวัดตากครับ ส่วนทางภาคอีสานนั้น มีกลุ่มเมฆฝนและคาดว่าจะตกอยู่ในลักษณะเล็กน้อย อยู่แถวทางภาคอีสานตอนล่างนะครับ แถวจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ อาจจะรวมมาถึงเล็กน้อยอยู่แถวทางจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่นครับ ส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงเวลา สิบสี่ถึงสิบแปด นาฬิกา พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับ อยู่ทางลาวตอนเหนืออาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม หรือตกเป็นหย่อมๆ ส่วนทางตอนกลางนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับสำหรับสปป.ลาว ในช่วงเวลา สิบสี่ถึงสิบแปด นาฬิกา กลุ่มเมฆฝนจะมีอยู่ในช่วง ลาวตอนใต้ครับผม อยู่ทางแขวงสาละวัน จำปาสัก เซกอง อัตตปือ โดยเฉพาะอัตตปืออาจจะมีกลุ่ม อาจจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักเป็นหย่อมๆครับผม ส่วนที่อื่นๆนั้นคาดกันว่าจะมีฝนตกในลักษณะเล็กน้อยอยู่ถึงปานกลางครับ สำหรับการพยากรณ์โมเดลฝนนั้นก็จะอยู่ในช่วงโดยส่วนใหญ่ฝนจะอยู่ในช่วงเวลา สิบสี่ถึงสิบแปด นาฬิกานะครับวันนี้สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม